สวยค่ะเพื่อนๆโอ้ยสวยมากสวยมาก สวยบ่ค่ะสวยบ่ค่ะ ลงรถได้โดดมา แปลงนาเลย จะพาเพื่อนๆย่างชมเขาเด้อค่ะ ออกรวง ออกทุก รวงออกทุกเม็ดค่ะ ปีนี้สุดยอดค่ะ หลังจากที่ฝนว่าตกเนาะค่ะ หลังจากที่ฝนเศร้าตกปุ๊บ เขาก็จะดูดน้ำไปใส่ละ น้ำเริ่มจะมืดแล้วค่ะเริ่มแบบ หน่อยลงแล้ว นี่สวยไหมคะ อยากอวดให้เพื่อนๆเห็นรวงข้าวโอ้ยงามค่ะงามงาม นี่คือเวลาที่ ช่างค่ะอ่อนซ่อนเขาเจ้าของ ปาดออกรวงออกรวงแล้ว น่าจะไม่เกิน10 พฤศจิกาค่ะตามที่คำนวณไว้120 วันโอ้ยสวยค่ะ ติดตามตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะคะเพื่อนๆโอ้ยชื่นใจชื่นใจ จะพาเพื่อนๆย่างชมเขาเด้อค่ะ ออกรวงออกทุก รวงออกทุกเม็ดค่ะ ปีนี้สุดยอดป้าภูมิใจค่ะภูมิใจเพื่อนๆ คือหน้าหวาน หน้าหวานก็สามารถ งามได้ถ้าเฮาดูแล ใส่ยอด สมกับ ตั้งใจทำค่ะ ดูแลสูบน้ำเขาสูบน้ำออกชาวนามีความสุขที่สุดค่ะ ทุกรวงทุกเม็ดออกจะหมดแล้วค่ะเริ่มแบบ หน่อยลงแล้ว นี่สวยไหมคะให้ใจจริงจังเนาะค่ะบ่ ต้องใส่ยาขายยาอันนี้คือหน้าเขาอีจะหมดแล้วค่ะเริ่มแบบ หน่อยลงแล้ว นี่สวยไหมคะชาวนามีความสุขที่สุดค่ะ ทุกรวงทุกเม็ดออกศูนย์วิจัยพันธุ์เขาค่ะ แต่ว่าบ่ซื้อหลายซื้อสอบเดียว ใส่ได้3 ไร่ค่ะ เอามาใส่3 ไร่พอดี ค่ะ หลังจากที่ฝนว่าตกเนาะค่ะ หลังจากที่ฝนเศร้าตกปุ๊บ เขาก็จะดูดน้ำไปใส่ละ น้ำเริ่มหน้ามือใหม่เนาะค่ะ บ่ค่อยเก่งเรื่องคัดเม็ดพันธุ์ เพราะฉะนั้นก็ เลยใส่ เม็ดพันธุ์ของไอ้ โอ้ยสวยมากสวยสวยอีหลีค่ะ เรา โอ้ยสวยค่ะ ติดตามตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะคะเพื่อนๆโอ้ยชื่นใจชื่นใจ สมกับ สมกับตั้งใจทำค่ะ ดูแลสูบน้ำเข้าสูบน้ำออก แปลกใจอยู่ป๊าดข้าวสวยมากเลยพอถ่ายรูปสิ มันจะออกเป็นรวงสีทองเลยเด้ค่ะ แยกออกจากใบโอ้ยงามงาม จะพาเพื่อนๆย่างชมเขาเด้อค่ะ ออกรวงออกทุก รวงออกทุกเม็ดค่ะ ปีนี้สุดยอด นะคะ ใส่ขี้งัว เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆโอ้ยงามแฮง งามแฮง อยากอวดให้เพื่อนๆเห็นรวงข้าวโอ้ยงามค่ะงามงาม นี่คือเวลาที่ หน้ามือใหม่เนาะค่ะ บ่ค่อยเก่งเรื่องคัดเม็ดพันธุ์ เพราะฉะนั้นก็ เลยใส่ เม็ดพันธุ์ของไอ้ โอ้ยสวยค่ะ อ๋อติดตามตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะคะเพื่อนๆโอ้ยชื่นใจชื่นใจ แปลกใจอยู่ป๊าดข้าวสวยมากเลยพอถ่ายรูปสิ มันจะออกเป็นรวงสีทองเลยเด้ค่ะ แยกออกจากใบโอ้ยงามงาม โอ้ยสวยค่ะ อ๋อติดตามตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะคะเพื่อนๆโอ้ยชื่นใจชื่นใจ สวยค่ะเพื่อนๆโอ้ยสวยมากสวยมาก สวยบ่ค่ะสวยบ่ค่ะ ลงรถได้โดดมา แปลงนาเลย หน้าวานค่ะว่าเป็นหน้าดำ อันนี้จะเฮ็ดหน้าวาน ออกทุกร่วงอีหลีค่ะ ค่ะ หลังจากที่ฝนว่าตกเนาะค่ะ หลังจากที่ฝนเศร้าตกปุ๊บ เขาก็จะดูดน้ำไปใส่ละ น้ำเริ่มค่ะ หลังจากที่ฝนว่าตกเนาะค่ะ หลังจากที่ฝนเศร้าตกปุ๊บ เขาก็จะดูดน้ำไปใส่ละ น้ำเริ่ม แปลกใจอยู่ป๊าดข้าวสวยมากเลยพอถ่ายรูปสิ มันจะออกเป็นรวงสีทองเลยเด้ค่ะ แยกออกจากใบโอ้ยงามงาม ออกทุกร่วงอีหลีค่ะ โอ้ยสวยค่ะ อ๋อติดตามตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะคะเพื่อนๆโอ้ยชื่นใจชื่นใจ แปลกใจอยู่ป๊าดข้าวสวยมากเลยพอถ่ายรูปสิ มันจะออกเป็นรวงสีทองเลยเด้ค่ะ แยกออกจากใบโอ้ยงามงาม โอ้ยสวยมากสวยสวยอีหลีค่ะ แล้วเรา ออกทุกร่วงอีหลีค่ะ ออกทุกรวงอีหลีค่ะ อยากอวดให้เพื่อนๆเห็นรวงข้าวโอ้ยงามค่ะงามงาม นี่คือเวลาที่ โอ้ยสวยค่ะ อ๋อติดตามตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะคะเพื่อนๆโอ้ยชื่นใจชื่นใจ โอ้ยสวยค่ะ อ๋อติดตามตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะคะเพื่อนๆโอ้ยชื่นใจชื่นใจ ซี่ค่ะ อินทรีย์ล้วนๆบ่มี ยาฆ่าแมลงเลยแม้แต่หยดเดียว แปลกใจอยู่ป้าดข้าวสวยมากเลยพอถ่ายรูปมั้งสิ มันจะออกเป็นรวงสีทองเลยเด้ค่ะ แยกออกจากใบโอ้ยงามงาม สวยค่ะเพื่อนๆโอ้ยสวยมากสวยมาก สวยบ่ค่ะสวยบ่ค่ะ ลงรถได้โดดมา แปลงนาเลยป้าดภูมิใจค่ะภูมิใจเพื่อนๆ คือนาหว่าน นาหว่านก็สามารถ งามได้ถ้าเฮาดูแล ใส่หมดค่ะ เพราะว่าปีนี้บ่ได้ใส่พันธุ์ข้าวเก่า ใส่พันธุ์ใหม่ทั้งเบิดค่ะ เพราะว่าเจ้าของเป็นชาวป้าภูมิใจค่ะภูมิใจเพื่อนๆ คือนาหว่าน นาหว่านก็สามารถ งามได้ถ้าเฮาดูแล ใส่ป้าภูมิใจค่ะภูมิใจเพื่อนๆ คือนาหว่าน นาหว่านก็สามารถ งามได้ถ้าเฮาดูแล ใส่หมดค่ะ เพราะว่าปีนี้บ่ได้ใส่พันธุ์ข้าวเก่า ใส่พันธุ์ใหม่ทั้งเบิดค่ะ เพราะว่าเจ้าของเป็นชาวข้าวน่ะเขาจะมี คือพอถ่ายรูปเนาะค่ะคุณสมบัติพิเศษ เพิ่นจะออกสีเหลืองเลยเด้ในภาพอ่ะ มันจะเป็นภาพที่สวยงามมากไหม อยากอวดให้เพื่อนๆเห็นรวงข้าวโอ้ยงามค่ะงามงาม นี่คือเวลาที่120 วัน จะพาเพื่อนๆย่างชมเขาเด้อค่ะ ออกรวงออกทุก รวงออกทุกเม็ดค่ะ ปีนี้สุดใจจริงจังเนาะค่ะบ่ ต้องใส่ยาฆ่าหญ้าอันนี้คือหน้าเขาอีใจจริงจังเนาะค่ะบ่ ต้องใส่ยาฆ่าหญ้าอันนี้คือหน้าเขาอีกค่ะ หลังจากที่ฝนบ่ตกเนาะค่ะ หลังจากที่ฝนเซาตกปุ๊บ เขาก็จะดูดน้ำไปใส่ละ น้ำเริ่มข้าวน่ะเขาจะมี คือพอถ่ายรูปเนาะค่ะคุณสมบัติพิเศษ เพิ่นจะออกสีเหลืองเลยเด้ในภาพอ่ะ มันจะเป็นภาพที่สวยงามมากไหมหมดค่ะ เพราะว่าปีนี้บ่ได้ใส่พันธุ์ข้าวเก่า ใส่พันธุ์ใหม่ทั้งเบิดค่ะ เพราะว่าเจ้าของเป็นชาวข้าวน่ะเขาจะมี คือพอถ่ายรูปเนาะค่ะ คุณสมบัติพิเศษ เพิ่นจะออกสีเหลืองเลยเด้ในภาพอ่ะ มันจะเป็นภาพที่สวยงามมากไหม โอ้ยสวยค่ะ อันนี้แค่แปลงเดียวเด้ค่ะ อันที่ให้เพื่อนๆชมนี่แค่แปลงเดียว อีกสองแปลงนั้นว่าจะไล่สด โอ้ยสวยมากสวยสวยอีหลีค่ะ เรา ให้ใจจริงจังเนาะค่ะบ่ ต้องใส่ยาขายยาอันนี้คือหน้าเขาอีก นะคะ ใส่ขิงวัว เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆโอ้ยงามแฮง งามแฮงป้าภูมิใจค่ะภูมิใจเพื่อนๆ คือหน้าหวาน